สวัสดีครับวันนี้เรามารับเพื่อนอยู่สนามบินครับ เพื่อนมาแต่หลวงพระบางมาเที่ยว นี่ฮะอันเลิก นั่นแหละ <laughs> อีห่าเบิ่งเอ้
โอ้
ย
ยเนาะ
อีห่านี่
ไปเอิญลอลิสลอลิส
บ่ได้ยิน
เจ้าไม่ได้ยินค่อย
เออ
อยู่อยู่กรุงเทพฝนตกเนาะ
เออฝนตกให้ตกก่อน
เนาะฝนตกแต่ฝนตกกะ ก็เลยมาและเด้อหลังจากท่าไปแล้ว
มาแล้ว เบิ่ง
เกือบสาวสามสิบนาที
เอากระเป๋ามา
ป้าคนที่ได้เซ็กซี่ดูเซ็กซี่นะ
สิไปเที่ยว
โอเคไป How can we go to get taxi right?
รถเมล์ไปเลยว่าอยากจะ รถแท็กซี่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยจิบ่
ห้าม อย่าไป
เอารถแท็กซี่ไปเลย
อืม สี่ร้อยบาทที่
มัน แพงเด้
บ่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังวะเออจะมีเงินเนาะ
บ่บ่มีแชร์กันเด้
ถามมินิก่อนบ่
ขอถามแด่อ่าแท็กซี่ไป โรงแรมเพิ่นเท่าไหร่
อ๋อพูดเรสซิเดนเหรอ อ๋อพูดสุขุมวิทตามมิเตอร์ค่ะ
แถวสุขุมวิท สามมิเตอร์
ใช่ค่ะ
ประมาณสามร้อยเนาะ
ไม่แน่ใจนะรถฝนตกรถติดนะข้างนอกอ่ะ
ฝนตกรถติดเนาะ
ใช่
น่าจะสี่ร้อยหั่นแหละ
ประมาณ ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจจริง
รถเมล์ไปดีกว่ารถเมล์ไปเออ
ๆรถเมล์เหรอ
ไปถึงไปถึงที่ไหน
รถเมล์ไหนคะ
รถเมล์ไปในเมือง
ต้องถามประตูหกค่ะ
เบอร์หก ขอบคุณครับ
เบอร์ใด
เบอร์หกมา ลองถามก่อนบอก สวัสดีครับ รถเมล์ไปทองหล่อมีไหมแถวสุขุมวิท
ทองหล่อไม่ถึงค่ะ ถึงแค่พญาไทนะครับ
ไม่ พญาไทเอาประมาณเท่าไหร่
คนละร้อยห้าสิบบาท
คนละร้อยห้าสิบ
ก็เป็นสามร้อยคันถ้าแท็กซี่สี่ร้อยมันก็จะโอเคกว่าติซะนะไป
เออมันก็ นี่แหละ นี่สามสิบบาท สามสิบบาทเอง
อันนั้นไม่อยากสน อันนั้นไม่
<laughs> ลีโมเออ วี ไอ พี
โอ้โห
สแกมเมอร์ <laughs> อะไร
เจ้าอันสแกมเมอร์
เขาเป็นสแกมเมอร์
ค่อยบอกว่าค่อยจะมาฮอดหม้องนั้นหม้องนี้เด้อบ่มาจักเทื่อให้เพิ่นฮอดเพิ่นบ่มีอินเทอร์เน็ตบัดนี้
อ้าวเจอเจอไอเวลอ่ะ
เจอไอ้แววหั่นแหละ
นี่
โลโลเลบ่แม่น ไม่ใช่
บี ที เอส โมชิดนี่แหละ เอ หนึ่ง ไป
เอ หนึ่ง ไป
เบิ่งจักโมง
ฮะ What time?
Every fifteen minutes ไป
fifteen minutes okay
สิพาไป
let's go.
ปีหนึ่งมามามาได้บ่ไป บี ที เอส โมชิตใช่ไหมครับเจ้านั่งนี่ค่อยนั่งนี่
มาเห็นกันอีกแล้ว คือบ่เห็นกันเป็น
เกือบบ่เห็นเป็นปีเนาะ
เป็นปี
<laughs> อากาศเห็นอาทิตย์แล้ว
หาก็บ่เห็นกันอาทิตย์แล้ว
<laughs> อากาศเห็นกันอาทิตย์แล้วบ้า
นั่นจ้ะ เนาะเจ้าเจ้าต้องเปย์ค่อย
ปีทุกอย่างบ่
เปย์ทุกอย่างเลย
ปีบ้า <laughs> เป็นบ้าเป็นบ้ามาอีห่ามีทุกอย่างบ่
เปย์ทุกอย่างเลย มีแล้วทุกอย่างเลย
บ่ได้เริ่มย่างตีอีพูดมายามอีพูดมายามกระเทยอยู่กรุงเทพ
We we don't see each other in long
อ่าบ่ได้เห็นกันโดน โดน
almost one week.
<laughs> จะเอา บี ที เอส ไปค่ะ
โยเกิร์ต
ซอกแนวกินกะซ้ำนี้แหละมีแต่ซ้ำนี้แหละ
บ่มีหยังก็บ่กิน
นี่
No no no
สี่สิบบาทเอง
later.
เนาะสี่สิบบาทบ่แพงดอก
บ่บ่แพงแต่ว่าบ่กินบ่กินก็ได้
อาจจะเซฟ บางทีก็เซฟ
อันนั้นไหมเนี่ยผลไม้
แกนดี
ฮะ
แกนดี
No บ่กินแคนดี้
มาบ่กินบ่กินมีแต่อันนี้คืออะไรอันนี้นะอืม
ข้าวบ่อยากกินข้าวเด้
เนาะ
กินนี่บ่บ่กินบ่
ทำพิซซ่า
เอาบ่
ค่อยบ่เอา
บ่เอาบ่เอาก็บ่เอาซะบ่เป็นหยัง
อีกประมาณสามสิบนาทีเราจะฮอดแล้ว
สามสิบนาทีเลยเหรอคะ
บางบางทีก็บ่ฮอดบางทีก็บ่ฮอดสามสิบเอาเงินมาเอาเงินมาเงินค่อยบ่พอ
เท่าไหร่คะ
ประมาณมีร้อยบาทบ่อาจจะบ่ฮอด
สองท่านสำหรับสองท่านค่ะ
สองคัน
สองท่าน
บ่แม่นสองคน
สอง
เป็นบ้านะ
สองคนก็ได้แต่ว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปทองหล่อ
ทองหล่อสองคน
สองคน
ninety four บาท
เก้าสิบสี่บาท
บ่แพง Thank you.
ขอบคุณครับ
ได้เงินเหรียญแล้วนะ
อยู่นี่เราอยู่โมชิตเนาะแล้วเราจะไปวูบทองหล่อ
ทองหล่อ
ทองหล่อค่ะ
โอเคเราจะไปทองหล่อกันเนาะ
เราถึงเราต้องขึ้นอย่างนี้ไป
ขึ้นลิฟต์อีกแล้ว
ขึ้นนี่ขึ้นอีกแล้วไปก่อน <laughs> มันนอกเทว่า มันนอกเทว่า
ไว้คนในเมืองมาลงทาง
<laughs> มีกระเป๋าสามอันเนาะ ครบทุกอย่างบ่เจ้าระวังเด้อมีคนคิดลักเด้อยู่นี่
มีคน
ปลาคน
อ่าบางคน
เต็มเลย <laughs> เต็มเลย
ลงไป
การถึงสถานีปลายทางสำโรง
บี ทีเอส มาแล้วครับ
Attention please. This train is for สำโรง
ป้า
โอเคตอนนี้รถไฟเข้ามาแล้ว
ผู้บ่าวน่าฮักแท้ว่ะ
ไม่ยัง เออยังบ่แล้วอีก
<laughs> ผู้บ่าวน่าฮัก ยังบ่แล้วอีก
ยังบ่แล้วก็ผู้บ่าวนะฮะอีก
ป้านั่งไว้ๆนั่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสำโรง
เออนั่งสบายแล้ว
Attention please. This train is for สำโรง
โอเคค่ะ อยู่นี่ประมาณสามสิบนาทีเนาะประมาณนั้นแหละ
อืม ขี่รถไฟไปฮอดเลยแมันบ่
ฮอดเลย
ฮอดเลยแมันบ่ แล้วสิพาค่อยไปเที่ยวใส่
แม่แล้วก็ย่างย่างไปประมาณห้านาที
ขอภาษาไทยแม่
เอ่อเดินไปประมาณห้านาที ถูกไหม <laughs>
เดินไปอีกประมาณห้านาที
เป็นเราได้รถไฟอยู่ไทย
รถไฟอยู่ไทยสะดวกสบายดี
เนาะข้อยก็ว่า
แล้วก็สะอาด
แล้วก็สะอาดอีกเนาะ
แม่น
ข้อยก็ว่าโชคดีว่า
เบิ่งแหน่
มีบ่อนมีบ่อนนั่งเด้
แม่นเพราะว่าปกตินี่คนหลาย
นั่งบ่ได้เลยตอนไปรับข้อยก็บ่ได้นั่ง ก็แท้แล้ววะ
อืม
ขอโทษนะครับ
โทษนะคะ
เกือบตกอ่ะ
โทษนะคะ
ขอโทษนะครับ โทษนะครับ โอ้ย
คนหลาย คิดว่าลงลิฟต์อีกแล้ว
มา มาถึงแล้ว Oakwood Studio อ่าโอ้ ไฮโซ สวัสดีครับ
เช็คอิน
เจ้าก็ว่าสองคนวะหรือว่าบ่ได้ว่า
Maximum สองอยู่แล้ว
สวย เอ๊ะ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 
That's also for one person. อืม
อืม
อืมจะให้สองห้อง Julie บ่ได้ inform.
อืม
ใช่ให้
So uh normally for the room is uh
สองคนเหรอ
for two two people maximum, right?
Yes, because uh, when you made a reservation, you put for one person, but we can give you two breakfasts.
โอ เค
Thank you so much.
thank you so much เจ้าทำข่อย
Because they didn't inform which floor we are.
แปด
Pardon?
ชั้นแปด
ชั้นแปด
ชั้นแปด กดไปเลย แปด
ตัวใด
แปด กดดีๆเอา
แปด
อืม
คนนี้
อ่าไอ้
อืม
เออมีแวนถ่ายไหม
อ้าว
มาทุกคนให้เบิ่งห้องเนาะ มา
Welcome.
เดี๋ยวได้ก็
เสียบ เสียบนี่นะเสียบนี่เสียบนี่บ่เสียบ
ดี
เสียบการ์ด มันมีการ์ด
มันบ่ออกแน่เออเอา
โอ้ นี่อันนี้แต่คนประมาณนอก
นี่มา ได้แล้วค่ะ พดเกือบก่อน
โอเค ตัวนี้จะเป็นห้องพักของ
มาแม่
How let's see how it look like for the room.
สวยไหม
สวยจ้า
อุ้ย นอนปุละ
เอ้า
ดีเนาะ
เอ้ากะ twin
เอ
เจ้าคิดว่า double?
อ ได้ยินว่า double นะ คิดว่า double
No no let's see let's see อ่าไม่ไม่ไม่
สวย
สวยจ้าเบิ่ง
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ
อืมโอเค ตัวนี้จะเป็นห้องพักของเรามีคนนั่งกินเบียร์พร้อม
เออ
Let's see the view. We don't see nothing.
<laughs> ได้แล้ววะเห็นแล้ววะมาเอาอันนี้มันยังก็เออเป็นตึก
No. Let me see. เปิดอยู่ใส่
อันน่ะ เปิดบ่ได้
We couldn't open.
No, we see.
เปิดแล้วตกเลย
อืม Yes.
อืม
Oh my God, I'm scared.
อ้าว อันนี้ก็มีห้องว่ะ
No, maybe connecting room. ลองลองเบิ่งลองเปิดเบิ่งเปิดบ่ได้มัน
เออ
connecting room.
มันก็ล็อกหั้นแหละ
อืม
ย่านมัน connecting room
อืม
แสดงว่า
And then
มีคนเข้าห้องได้ว่ะ แปลก
bathroom. อ้าวตัวนี้เราบ่ได้มีอันเราบ่ได้มีอ่างอาบน้ำ
Bathtub
เพราะว่าบางห้องเขาจะจะมี bathtub.
แล้วเป็นจั่งใด เจ้าคิดว่าแนวใดห้องนี้
สวยจ้า
สวยจ้า เนาะ
งามแล้ว
งามสวย อืม กิน อันนี้ก็กินฟรีนี่ กินฟรีบ่?